รวมเรื่องราวของดีๆสิ่งที่มีภาคภูมิใจ
ที่นี่เมืองไทย ที่นี่เมืองไท
ทุกนิยามของคนไทย
ย ที่นี่เมืองไทย
ประทับใจให้จดจำ
ที่นี่เมืองไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่เมืองไทยค่ะ
ที่นี่เมืองไทย
วันนี้อยู่กับกูดี้
ครับผม
ค่ะ <laughs> อยู่กันสองคน
<laughs> ใช่แล้วครับ ก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่เราได้ทำงานร่วมกันในวันนี้นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะต่างคนก็คือนกก็อยู่ช่วงบ่ายกูดี้ก็อยู่ช่วงเย็นใช่ไหมคะแล้วก็รอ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 จนถึงณเวลานี้ก็มาเข้าคู่ด้วยกันทีหนึ่ง
ครับ อืม อ่า ครับ อ่าด้วยวาระดิถีฤกษ์ดีวันนี้แหละครับคุณผู้ชมนะฮะ
<laughs> เอาขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับ ก็ไม่ได้ซ้อมกันนะครับ ทั้งคู่แล้วก็จะมาแบบว่าด้นสดกันในวันนี้รายการสดด้วยนะครับกับรายการที่นี่เมืองไทยนะ
ค่ะ
ก็บอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยข่าวดีๆของเราก็จะมีนะครับเราเปิดข่าวแรกแบบดีๆกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ
อืม ใช่แล้ว
มีหนุ่มพ่อช่างคนหนึ่งคุณเขาเขาเปิดร้านสเต็กแต่ไม่น่าเชื่อว่าร้านสเต็กร้านนี้นะครับจะเป็นร้านที่ทำการกุศลด้วยตลอดเวลา
ค่ะ อืม อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ที่กำลังจะเล่าเนี่ย เราจะเข้าช่วงนี้เลยใช่ไหม
อ่า ถูกต้องชื่อช่วงอะไร
ค่ะกับช่วงเล่าเรื่องเมืองไทยค่ะ
เออ
ช่วงเล่าเรื่องเมืองไทย
เอาละมาแล้วช่วงนี้นะคะ
อ่า
หลาย ๆ คนรอคอยอยู่จะอัปเดตข่าวคราวในสังคมบ้านเราในประเทศไทยว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นได้บ้างนะคะ
โอ้โห ใช่ ครับ
มันจะมีทั้งเรื่องของสื่อออนไลน์ก็ดีนะคะ
ครับ
หรือว่าเรื่องเหตุการณ์ในแต่ละจังหวัดที่มันเกิดขึ้นเมื่อกี้กูดี้บอกอะไรนะ
อืม
ที่ไหนนะ
คือเป็นหนุ่มพ่อช่างเขาแบบเปิดร้านสเต็กไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีจิตใจบุญงดงามมาก
อืม อืม ค่ะ
เขาให้คนพิการเนี่ยทานสเต็กเนี่ยฟรีๆเลยไม่อั้นเลย
โอ้ยใจดีมากเลยอะเออเออ
เอออยากรู้ปะ อยากรู้ไปดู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 อ่านะฮะเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้นะครับผมที่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนตำบลหนองหอยอำเภอเชียงใหม่นะฮะ
ค่ะอ่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นอยู่ห่างจากร้านสะดวกซื้อเซเว่นนี่แหละฮะมีป้ายข้อความว่าคนพิการทานฟรี
อือหือ โอ้ยน่ารักที่สุด
นะครับเราก็อยากจะแบบให้ตัวพิการจังเลยนะครับไม่ใช่ผู้เล่นอ่ะสำหรับผู้พิการนะครับโดยมีลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการสั่งอาหารที่ร้านดังกล่าวเนี่ยมากมายเลยนะครับ
ว้ายอย่าเลยค่ะ อือหือ
ซึ่งราคาอาหารที่จำหน่ายเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ไม่แพงเช่นสเต็กไก่มีทั้งสลัดเฟรนช์ฟรายนะฮะราคาเนี่ยถูกมากถูกเวอร์
เออเออ
สี่สิบเก้า บาทเอง
โอ้ยราคาถูกอยู่แล้วนะ
คนนี้ชื่อนายสุรชัยหรือคุณโอนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเจ้าของร้านวัย สามสิบหก ปีเนี่ยทำสเต็กเมนูต่างๆให้กับลูกค้าที่มานั่งกินที่ร้านและห่อกลับได้ด้วย
อืม
น่าผมไม่น่าเชื่อว่าเขาบอกว่า
คน ค่ะ
คนพิการเนี่ยเขาบอกว่าด้อยโอกาสในสังคมมากเกินไปในทุกที่เนี่ยก็จะโดนกีดกันทุกอย่างเหมือนกับว่าคุณค่าความเป็นมนุษย์เนี่ยอวัยวะครบสามสิบสองเนี่ยกับคนปกติเนี่ย
อ่า ค่ะ
กับคนพิการแตกต่างกันคือก็คือแบบหลายมาตรฐานไง
อืม ค่ะ เหมือนในสังคมเขามองเป็นแบบนั้นนะเนาะ
อ่า ทำไมล่ะต้องแบบให้เป็นผิดจากคนปกติล่ะเพราะฉะนั้นนะฮะในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเรียนศิลปะเรียนเพาะช่างมาก็เลยคิดว่าทำไมคนพิการถึงไม่เท่าเทียมจึงพยายามหยิบยื่นโอกาสนี้ให้กับคนพิการและตั้งใจว่าสักวันเนี่ยก็จะมีร้านให้กับคนพวกนี้เนี่ยได้ทานอาหารกัน
อืม ค่ะ โอ้
นะครับของดีๆเลยเพราะฉะนั้นไม่อยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวให้คนพิการเปิดสเต็กไปเลยนะ
<laughs>
เรียบร้อยนะครับก็คือทานเรียบร้อยเลยนะฮะ
ค่ะ
และที่สำคัญเขาบอกเขาไม่ชอบคนที่กินทิ้งกินขว้างคนยากไร้ขอได้ข้าวสักจานก็มีความสุขแล้วนะครับแต่คนที่มีเงินกินทิ้งกินขว้างเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยตรงจุดนี้และเมื่อผมมีโอกาสจึงหยิบยื่นให้คนกลุ่มนี้เนี่ยมันไม่ทำให้เราจนหรอกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือคำพูดของคุณโอเขานะฮะ
อื ม ค่ะ โอ้เขาคิดบวกมากเลยเนาะคุณโอเนี่ย
ใช่
ดีจังเลยอ่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยป้ายตรงนี้นะเขาก็เขียนไว้ว่าสำหรับร้านผมคนเร่ร่อนคนพิการพาพวกมากินกันได้เต็มที่เลย
อ๋อเร่ร่อนก็กินฟรีได้พิการก็ด้วย
กินได้ครับพาพวกมาเลยยกพวกมา
โอ
แต่ไม่มาตีกันนะอันนี้มา
้ย ใจดีมาก
กินสเต็กกันนี่
อ๋อ นี่คุณโอใช่ไหมน่าจะคุณโอเนาะ
ครับคุณโอนะฮะ
อื
เชื่อไหมฮะคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าร้านอาหารแบบนี้มันก็ก็มีนะแต่พยายามที่จะบริการให้กับคนพิการแบบนี้ที่เป็นเป็นสเต็กเป็นแบบอาหารแพงๆเงี้ย
ม ค่ะ
น้อยมาก
โอ้จริง เอาอย่างนี้ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณโอดูไหมว่าคุณโอเขาคิดอะไรยังไงแบบไหนนะคะ
อืม
ถึงได้เปิดร้านสเต็กอินดี้เนี่ยให้คนพิการแล้วก็คนเร่ร่อนทานฟรีด้วยอ่ะเดี๋ยวไปลองเสียงคุณโอ ไปลองฟังเสียงคุณโอกันนะคะ
ครับ
มีความรู้สึกว่าคนพิการด้อยโอกาสในสังคมสูงมาก ไปในทุกที่จะโดนกีดกันหลายๆอย่างแล้วก็ มันคุณค่าความเป็นมนุษย์ไม่เท่าเทียมกัน คนมีคนที่ครบอ่ะกับคนที่พิการมันแตกต่างกันเยอะ สังคมมันมันเลยดูแบบ มันดูด้อยอ่ะที่จริงก็เป็นมนุษย์ที่เหมือนกันนะ แต่ทำไม คนพิการถึงเป็นอีกประเภทหนึ่งในสายตาของคนปกติ ผมก็เลยแบบ ในเมื่อเราเรียนศิลปะมาด้วยเราก็เลยแบบเฮ้ยทำไมมันไม่เท่าเทียมกัน เราก็ คนพิการส่วนใหญ่อะที่มาเนี่ยมันจะด้อยโอกาสที่จะมานั่งกินตามร้าน ผมก็เลยหยิบยื่นโอกาสตรงนี้ให้ อย่างเงี้ยครับ คนเร่ร่อนทุกคน
ยังขอเล่าหน่อยพี่เรื่องคนเร่ร่อนเป็นยังไงบ้าง
คนเร่ร่อนเนี่ยผมไปเจอบางคนน่ะนอนข้างถนนบางคน ไม่มีแม้กระทั่งบ้านไม่มีแม้กระทั่งที่นอน แม้กระทั่งของกินบางผมเคยไปเห็นคนที่กินแม้กระทั่งขยะ ผมแบบ สักวันหนึ่งถ้าผมมีร้านผมจะให้พวกนี้กิน และกินดีด้วย เพราะว่า ผมไม่ชอบคนที่กินกินที่กินขว้างผมชอบคนที่กินแล้วแบบเห็นประโยชน์ของอาหาร อาหารเนี่ย แม้กระทั่งคนยากไร้อ่ะขอได้ข้าวสักจานเขาก็ เขาก็มีความสุขแล้วอ่ะแต่แต่คนที่มีเงินอ่ะ กินทิ้งกินขว้างอะไรเงี้ยผมผมแบบไม่ค่อยชอบตรงนี้ผมเลยแบบเออหยิบยื่นให้ถ้าเรามีสักวันหนึ่งเรามี เราพอมีร้านมีอะไรหยิบยื่นให้เขา มันไม่ไม่ทำให้เราจน เราอยู่ได้เขาอยู่ได้ในสังคมเขามีชีวิตต่อไปในสังคม แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับความสุขมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปไขว่คว้าหาเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน เราพอเพียงแค่นี้พอเนี่ยครับโอเคครับเขาเดินมาอยู่ดีๆเขาก็บอกว่าเขายกมือไหว้สวัสดีครับ ผมเดินมาตั้งแต่สารพี ไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เช้าผมว่าเชิญนั่งเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจัดการให้จะกินอะไรทานอะไรเต็มที่เลยครับก็ ผมก็จัดแบบ คือไม่มีคำว่าด้อยกว่าคนปกติ จัดให้คนปกติแบบไหน พวกนั้นได้กินเหมือนกัน ไม่มีว่าต้องลดปริมาณอะไรสักอย่างคือทุกอย่างเหมือนของขายหมด ก็ให้ให้กินหมด อย่างเงี้ยครับ ถ้ากินเต็มที่ ให้จนอิ่มไม่อิ่มไม่ให้ออกร้านด้วย ครับผม เพราะว่าเริ่มเห็นคนมาบ่อยแล้วไงคนเร่ร่อนครับ คนพิการคนเร่ร่อนหรือคนไร้บ้านอะไรมากินได้เลยเต็มที่พาพวกมากินเต็มที่เลย
ตายละใจร้ายอะกูดี้เขาใจร้ายมากเลย
โห เนอะ ทำไมฮะ ยังไงครับ
ไม่อิ่มไม่ให้ออกจากร้าน
ไม่ออกจากบ้านนะ
เออไม่ให้ไป
ต้องทานให้อิ่ม ต้องขอปรบมือเลยนะฮะสำหรับคุณโอกับกับความเป็นผู้ที่มีน้ำใจมากๆและสิ่งสำคัญคุณผู้ชมฮะคนพิการนะครับหรือเรียกอีกแบบหนึ่งนะฮะเรียกว่าบุคคลที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเนี่ยมีทั้งหมด
<laughs> ค่ะ
สิบประเภทในการแยกประเภทของผู้ที่พิการ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้นะฮะคือคนที่เราเนี่ยจะต้องให้เกียรติแล้วก็ให้ความเคารพในความเป็นมนุษยธรรมมนุษยมนุษย
ค่ะ อือหือ
มนุษยชนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องดูแลเขาดูแลเราซึ่งกันและกันนั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ก็ของคุณโอนะคะ ก็เอ่อขอแสดงความนับถือด้วย เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
ครับ
เอาอย่างนี้ใครก็ตามที่เอ่อผ่านไปแถวหนองหอยใช่ไหมหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่นะคะเอ่ออาจจะไปกินร้านคุณโอก็ดี
อืม ฮะ เชียงใหม่เจ้า
คือสมมติว่าอาจจะกำลังนั่งกินอยู่นะคะ แล้วก็มีเอ่อคนเร่ร่อนมานั่งกินด้วยอย่างเงี้ยอย่าไปตกใจหรือว่าไม่ต้องแปลกใจนะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นเอ่อความคิดของคุณโอเองนั่นแหละที่อยากให้คนทั้งคนเร่ร่อนแล้วก็คนพิการเนี่ยได้กินฟรีแล้วก็ทุกอย่างจัดเต็ม
อืม ครับ
เมื่อกี้เห็นเขาใส่กล่องอะแบบใหญ่เยอะมาก
อืม เออเออ
มีทั้งเฟรนช์ฟรายสลัดแล้วสเต็กแบบโอ้โหชิ้นแบบเอฟเลยอะ
ใช่ ถูกต้องคนพิการเขาไม่ได้อยากที่จะเกิดมาไม่มีร่างกายที่ไม่ครบสามสิบสองเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นะฮะ
ใช่นี่ตากล้องแซวบอกว่าเนี่ยน้ำน้ำลายไหลแล้วใช่ไหม
ทำไมฮะน้ำลายไหล
ไม่ไว้หน้ากันเลย
คุณอร่อยจริงน่าทานนะคุณเนื้อแบบเต็มๆเลยอ่ะ
ใช่ แล้วมาเวลานี้กูดี้นี่แบบว่าช่วง
ใช่เวลาที่เราควรจะต้องไปทานอาหาร ใช่ไหมหรือเปล่า
เราเราคิดเองไงว่าเราจะต้องทานเวลานี้นี่มันก็ค่ำแล้วนะ
คิดเอง แต่เราต้องอยู่กับอืมเราต้องอยู่กับผู้ชมไปอีกสองชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
แต่อ่ะยังไงอีกข่าวหนึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่คนวุ่นวายเราก็พูดมาแล้วนะความวุ่นวายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข่าวที่รัสเซียก็จะมีนะฮะคือผู้หญิงเนี่ยอยากจะหย่ากับสามีคุณ
ใช่ ค่ะ อืม
ลงจากเครื่องกฎของสนามบินเป็นกฎสากลคือคนทางเครื่องบินต้องลงมาเหมือนกันเจ็ดชั่วโมงกว่าจะได้ขึ้นเครื่องกลับ
อืม ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความวุ่นวายครับคุณ
เป็นความวุ่นวายเหมือนกันนะคะแต่ที่ประเทศไทยเนี่ยแหละ
แต่ที่ไหนฮะ นั่นไง
เชียงใหม่นะคะ เวลาเรานึกอะไรไม่ออกเราก็จะไปร้านสะดวกซื้อที่นี่ก็เหมือนกันค่ะ
ครับ
เป็นร้านสะดวกซื้อที่มีชื่อคุ้นหูกันเหลือเกินนะคะว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองนะคะ
อืม โอ้ Seven Elephant นี่แบบว่าเยอะมากเลยนะฮะ
อีเลฟเว่นค่ะอืม elephant นั่นน่าจะอยู่ในป่านะ
อ๋อ Eleven นะฮะคือ ช้างอ๋อช้างอ๋อเยอะมากทั่วประเทศเลยนะ
ใช่แล้วค่ะแต่ทีนี้
ครับ
ต้องบอกว่าไม่ใช่คนไทยเพราะว่าเราไม่เคยเห็นคนไทยที่จะมาแย่งคงแย่งของมาตบตีอะไรกันแบบว่าเอ่อเต็มที่ระโหฐานแบบนี้นะคะ
ครับ อ่า ครับผม
คือที่เห็นเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมเป็นคลิปคนจีนค่ะ
อืม
เขากำลังตบตีกันแย่งของ
อ่า แย่งของกันด้วย
ชิ้นหนึ่ง
โอ้โหตายละ
ไม่รู้เป็นของอะไรอะลองไปชมคลิปกันค่ะ
我放这里，你看他，他拿我的，我我明明放在这里，阿姨，我的，
哪里是你的？
你拿来我的，你放手，阿姨，这是我的，我放在这里啊，我去那边拿东西而已啊，你拿过来，是我的，你别这样，你拿过来，拿过来，阿姨，你拿过来，你放手，那我要这个，我要这个，
我也要这个，
我要这个，我要，我我要这个，我
这个
这个，我的，我的，
我也要这个，
我的，我的，我我的，我的，我的，我我的，
这个是我的，
我的，我的，我要这个，
我แพ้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 
我要，我不要了。
真不讲理，没有礼貌，没有什么文化，怪不得别人。
โอ้
โอ้โห
นี่ถึงกับขนาดตบตีขนาดนี้อยากรู้ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นนะกูดี้เนาะเป็นอะไรอ่ะ
คือได้ยินประมาณว่าหนีอะไรสักหนีคือเธอเธอแย่งฉันก่อนหรือประมาณฉันเอาของฉันได้ก่อนนะอะไรประมาณ
อ่ะจริงเหรอจริงเหรอ อ๋อฉันหยิบก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ้อหวอเย่าอะไรสักอย่างไม่รู้นะ
อ๋อนี่นี่ฟังรู้เรื่องด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ว่าหวอหวอหนีหนีเนี่ยประมาณเธอกับฉันเนี่ยแย่งกันอะไรประมาณเนี้ยฮะ
อ๋ออะไรอ่ะแล้วแบบว่าคือมันอาจจะเหลือชิ้นเดียวในสต็อกบน
เออ
shelf อะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วเนี่ยพนักงานเขาทนไม่ไหวอ่ะเขาอาจจะมาบอกมาเคลียร์พยายามที่จะอธิบายนะแต่เขาใช้ภาษาไทยเขาคงฟังภาษาจีนไม่รู้เรื่องอะนะคะ
ใช่ นะครับ อ่า ถูกต้อง ไม่รู้เรื่องคนจีนก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
นะครับก็ต้องไปเคลียร์จริงๆของในเซเว่นนะฮะคุณผู้ชมเขามีเป็นสต็อกเนี่ยเยอะมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวถ้าหมดหรือว่ามีปัญหาอะไรเรียกพนักงานเซเว่นแค่นี้จบนะครับ
อืม ถามเขาก็ได้เนาะมันอาจจะเป็นของอะไรที่คนจีนมาประเทศไทยแล้วไปเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยทุกคนจะต้องซื้อก็เป็นได้
อืม ครับ ของที่คนจีนชอบมาซื้อในเมืองไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยาดมยาดม
คือ อ๋อ
อ่า ครีมต่างๆเงี้ยชอบมาก
อ๋อ ฮะแล้วราคาก็คงไม่แพงสำหรับเขาอ่ะก็เหมือนเราเวลาเราไปต่างประเทศอะไปช้อปปิ้งฮ่องกงญี่ปุ่นเออสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปอะไปซื้ออะไรที่มันฮิตฮิตดังๆอ่ะเราก็จะกวาดมาเรียบเลย
ใช่ครับ อืม อืม ครับ
ถูกไหมอันนี้คงเหมือนกันไม่
คุณไปซื้ออะไรครับเวลาคุณไปเมืองนอก
ยังไม่เคยไปเลยอ่ะไปไกลสุดก็แค่ลาวอ่ะแค่นี้
จริงเหรอครับ โอ้โหหน้าคุณนี่เหมือนจะไปอังกฤษฝรั่งเศสมาแล้วนะฮะ
<laughs> ไปด้วยกันบ้ากูดี้ออกตั๋วให้นะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมไปคนเดียวได้ครับ <laughs> นะฮะ
<laughs> อ่ะอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องดีๆ อยากให้คนสุขภาพดีกันนะคะซึ่งเขาก็มีการเปิดสถาบันกระดูกสันหลัง
อืม อืมฮะ
และระบบประสาทที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ด้วยค่ะ
ว้าว โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของการรักษาโรคกระดูกสันหลัง แล้วก็ระบบประสาทให้สู่ระดับสากลค่ะ
ครับ
เพราะว่าในปัจจุบันนี้กูดี้ว่าแม้ว่ามีคนที่ป่วยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แล้วก็โรคกล้ามเนื้อโรคติดเชื้อ เนื้องอกกระดูกสันหลัง แล้วก็โรคของระบบประสาทไขสันหลังเนี่ยเยอะเหมือนกันเลยนะคะ
อืม ครับ ไม่ได้เป็นเฉพาะผู้ใหญ่นะคุณผู้ชมเด็กๆเนี่ยก็เป็นกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนผมก็เป็นนะ
อ๋อ อืมอืม
เดี๋ยวผมต้องปรึกษาคุณหมอเนี่ยอยากจะให้คุณหมอมาเหลือเกินนะฮะ
หรอกูดี้เป็นอะไรอะคะ
อืม ไม่รู้เหมือนกันนะผมผมไปอ่านศึกษามาเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นขากระตุกอะเวลาหลับๆแล้วขากระตุกเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ
อืม อ๋ออาจจะเกี่ยวกับเรื่องของระบบ ประสาทอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
restless leg syndrome หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
อืมค่ะ
แน่นอนนะครับที่นี่เขาเป็นสถาบัน กระดูกสันหลังและระบบประสาทหรือ Spine and Brain Institute ของโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะครับ
ค่ะ
มีทีมแพทย์เนี่ยหลากหลายสาขาเลย ไม่ว่าจะเป็นประสาทศัลยแพทย์นะครับ แพทย์ศัลยกรรมกระดูก แพทย์ประสาทวิทยา จิตแพทย์นะครับ วิสัญญีแพทย์ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู พยาบาลวิชาชีพนะครับ แล้วก็ที่รวมกันเนี่ยให้การดูแลผู้ป่วยที่มีความผิดปกติทางด้านกระดูกสันหลังและระบบประสาทอย่างเป็นระบบเลยนะฮะ ให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษาที่ดีที่สุด เป็นศูนย์รวมเทคโนโลยีในการรักษาทั้งการรักษาแบบไม่ผ่าตัดและการผ่าตัดในรูปแบบต่างๆ
อืม
โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับ
ค่ะ
ร่วมกันเลือกแนวทางการรักษาให้เหมาะสมที่สุดนั่นเองสำหรับผู้ป่วยและแต่ละรายนะครับ และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางสถาบันเนี่ยได้ให้บริการตรวจรักษาผู้ที่มีอาการของโรคกระดูกสันหลัง ระบบประสาทโดยมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเนี่ยที่ได้ความไว้วางใจในการรักษาได้เดินทางเข้ามารับการรักษาอย่างต่อเนื่องที่นี่ใกล้คอนโดผมมากนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
อ่าอยู่ตรงนี้เองถนนนวมินทร์แล้วที่นี่เนี่ยจริงๆเห็นจริงเลยนะฮะที่มารักษาเนี่ยชาวต่างชาติเพียบเลยนะครับ
อืม ค่ะแล้วอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะน้าต่อยแซมเบ้
ครับ
นี่ก็มาเข้ารับการรักษาด้วยนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟัง
อ่า
วี ที อาร์ กันไหมไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันนะคะ จากคุณหมอท่านหนึ่งค่ะ ลองไปฟังดูค่ะ
เออผมเจ็บเรื่องกระดูกสันหลังแล้วก็หืดหอบแล้วก็ภูมิแพ้แล้วก็เป็นไซนัสมานานนะครับ แต่ว่ามันมาบอกเอ่อออกอาการมากๆตอนปีห้าเจ็ดตอนนั้นกระดูกสันหลังเริ่มร้าวนะครับ เริ่มเริ่มเริ่มร้าวก็เลย มาที่โรงพยาบาลพญาไทนะครับเพื่อมาผ่าตัดกระดูกสันหลังนะครับเอาสิ่งที่ร้าวออกนะครับ แล้วก็ พอผ่าตัดเสร็จเพลินว่า มันมีงูสวัสด์เข้ามาแทรกในช่วงรับผ่าตัดเพราะร่างกายอ่อนแอมากก็เลยต้องรักษาต่อที่โรงพยาบาลนี้นานมาก ปีห้าแปดเนี่ยเกือบทั้งปีที่เข้าโรงพยาบาลนะครับพอต้องรักษาภูมิแพ้แล้วก็หืดหอบด้วยโดยเฉพาะไซนัสได้รักษาเป็นปีนะครับหลังปีกระดูกสันหลังเนี่ยพอผ่าตัดครั้งแรกเสร็จแล้วเนี่ยก็รออีกประมาณ สามสี่ เดือนเพื่อให้มันเชื่อมแล้วก็ใส่เหล็กไทเทเนียมเพื่อให้มันดูดีขึ้นเพื่อให้หลังไม่โกงแล้วก็เชื่อมให้มันดูดีแล้วก็มาดูว่าเป็นเป็นอะไรเพิ่มเติมไหมปรากฏว่ามันไม่เป็น ไม่เป็นแล้วก็เลยรักษาเรื่องหืดหอบกับไซนัสต่อมาอีกหนึ่งปีเต็มๆเพราะฉะนั้นมันมันลุมมันลุมหลายโรคมากเข้ามาเนี่ยนะนะครับ และการที่กระดูกแตกก็คงจะมาจากการที่เราไป ติดเชื้อติดเชื้อมองมองนี้เข้ามานะครับแต่ว่าในร่างกายผมคลีนมาก ไม่ได้เป็นมะเร็ง ในร่างกาย ที่ปอดก็ไม่ได้เป็นวัณโรคที่อย่างเคลียร์มากแต่ว่ากระดูกเนี่ยมันมีเชื้อติดขึ้นมาเป็นหนองขึ้นมาเนี่ยครับ มาหลายสาเหตุทั้งออกกำลังกายก็ตามที่กอล์ฟมั่งแล้วตอนสมัยหนุ่มๆเนี่ยผมชอบยกของหนักผมชอบ แบกลำโพงแบกเครื่องเสียงพวกนี้มันหนักมากมันก็เลย ส่งผลต่อตัวเองแต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ที่ยังไม่หายเนี่ยคืองูสวัสด์เป็นมาปีหกเดือนแล้วยังไม่หายเลย แต่มันค่อยๆทุเลาขึ้นนะครับทุเลาขึ้น คิดว่าอีกหกเดือนน่าจะหายขาดและจะได้เดินกันเร็วกว่านี้ที่ที่ดังเดินไม่ได้มากตอนนี้ก็เพราะว่า งูงูสวัสด์เนี่ยไปกดทับเส้นประสาทที่ไขสันหลังพอดีนะครับมันเลยทำให้เดินได้ไม่คล่องแต่ก็จนจะหายแล้วละครับนะฮะแต่ว่าตอนนี้เริ่มทำงานได้ปกติแล้วเริ่มพากย์หนังได้แล้วโดยความพากย์หนังที่ช่องเจ็ด นะครับกับช่องเก้า ผู้ชมทางบ้านเอ่อเรื่องกระดูกเป็นเรื่องสิ่งสำคัญนะครับบางที ท่าน ก็ก็มาเงยมากแล้วก็ยกของหนักมากๆเนี่ยมันทำให้เป็นหรือมันบางบางบางเพื่อนผมเนี่ยหมอนทับ เอ่อกระดูกนะหมอนทับกระดูกเยอะเพราะเขานั่งทั้งวันเขาเป็นมากนะครับเพราะก็นั่งพากย์หนังทั้งวันเป็นต้องดูแลตัวเองเกี่ยวกับกระดูกนะครับเพราะว่าถ้ากระดูกสันหลังเนี่ยนะครับมาถึงอัมพาตได้นะครับอืมครับตอนนี้ต่อยเริ่มสบายดีแล้วครับร่างกายก็ฟื้นฟูประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคิดว่าประมาณสิ้นปีนี้อีกหกเดือนให้หลังเนี่ยคงจะเต็มร้อยนะครับคงจะเต็มร้อยก็ขอบคุณบรรดาแฟนๆนะครับที่เข้ามาทั้ง เฟซบุ๊ก แล้วก็ทุกอย่างนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ทั้งไลน์ทุกอย่างที่ส่งมาให้ตอนนี้ต่อยผ่าตัดแล้วก็อยู่โรงพยาบาลขอขอบคุณมากนะครับก็เราจะหายดีแล้วครับขอบคุณมากทุกคนครับ
วันนี้นะครับพญาไทนวมินทร์ได้มีโอกาสได้เปิดสถาบันกระดูกสันหลังและระบบประสาทนะครับ วัตถุประสงค์ในการเปิดในวันนี้เนื่องจากเราอยากจะสื่อสารให้กับท่านผู้ฟังและผู้ชมหรือคนไข้ทุกท่านได้ทราบว่าโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นี้ขณะนี้เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่สามารถที่จะดูแลรักษาโรคทางระบบประสาทและไขสันหลังที่เป็นแบบโรคยากได้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยใน สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราก็ได้เราดูแลรักษามาตลอดและผลงานเราก็ปรากฏ ที่น่าพึงพอใจนะครับมีตัวอย่างนะครับว่ามีคนไข้ที่เป็นผู้มีชื่อเสียงนะครับได้มาตรวจที่โรงพยาบาลของพญาไทนวมินทร์เริ่มแรกก็มีข้อมูลว่า ไปรับการวินิจฉัยจากโรงพยาบาลอื่นๆแล้วว่าเป็นมะเร็งที่ ไขสันหลังเรามาดูแล้วเราพบว่า เราได้ประชุมทีมแพทย์นะครับทีมแพทย์ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับอายุรแพทย์ระบบประสาทนะครับประสาทสัญญาศาสตร์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับระบบประสาทไขสันหลัง สุดท้ายเราบอกว่าไม่ไม่คิดถึงมะเร็งเราคิดถึงวัณโรคนะครับแล้วก็ได้รับการผ่าตัดก็ก่อนที่คนไข้จะรับการผ่าตัดนะครับ ต้องเดินมา ไม่ได้เดินมานะครับต้องนั่งรถเข็นมาหลังจากที่เราผ่าตัดแล้ว ในช่วงแรกนั้นก็ขาอ่อนแรงก็ยังมีอยู่แต่ว่าผลออกมาเป็นวัณโรคนะครับถ้าเมื่อเป็นวัณโรคเราก็สามารถให้ยารักษาได้หลังนี้หลังจากรักษาครบหนึ่งปีแล้ว ท่านผู้ป่วยท่านนั้นขณะนี้เดินได้ทำงานได้เป็นปกติท่านบอกว่าท่านรอดพ้นจาก มะเร็งแล้วนะครับแล้วก็วินิจฉัยว่าเป็นวัณโรคนับเป็นบุญของท่านที่ได้มารับการรักษากับอาจารย์ที่ดูแลรักษาที่พญาไทนวมินทร์นะครับ สรุปแล้ว เท่าที่ผ่านมาเนี่ยโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ได้มีการรักษามาโดยต่อเนื่องณวันนี้เนี่ยเรามีความพร้อมมากทั้งทีมแพทย์นะครับที่ผ่าตัดทีมแพทย์ที่ร่วมดูแลรักษาทั้งหมอติดเชื้อและหมอโรคปอดขณะเดียวกันนะครับการฟื้นฟูสมรรถภาพในหลังผ่าตัดก็เป็นสิ่งที่สำคัญณวันนี้เนี่ยเราสามารถมีทีมแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีประสบการณ์ทางการวินิจฉัยโรคเราถึงจะบอกแจ้งให้กับทางผู้ฟังทุกฟังนะครับว่าเราเป็นสถาบันกระดูกสันหลังและระบบประสาทที่พร้อมจะดูแลให้กับ ทั้งคนไทยและต่างชาติที่มาดูแลรักษากับเราครับ โรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลังนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เป็นเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับเช่นหมอนรองกระดูกทับเส้นกระดูกสันหลังยุบลงนะครับหรือเกิดจากอุบัติเหตุนะครับเช่นหกล้มหรืออุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้กระดูกสันหลังเคลื่อนหรือกระดูกสันหลังยุบตัวไปกดทับเส้นประสาทนะครับอันนี้เจอบ่อยที่สุดต่อมาก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเจอมะเร็งนะครับที่แพร่กระจายจากอวัยวะอื่นๆมาที่กระดูกสันหลังมากขึ้นทำให้เราเจอเอ่อเนื่องจากเรามีวิวัฒนาการในการตรวจสืบค้นเช่นคอมพิวเตอร์แม่เหล็กหรือก็ ซี ที สแกนนะครับทำให้เราเจอบ่อยขึ้นแล้วสุดท้ายที่ต้องลืมไม่ได้นะครับก็คือวัณโรคของกระดูกสันหลังซึ่ง ส่วนโรคนี้มักจะเจอว่าวินิจฉัยอื่นๆแล้ว มันไม่ไม่ชัดเจนก็ต้องคิดถึงโรคนี้ทันทีครับ ที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะครับกระบวนการดูแลรักษาเนี่ยทั้งผ่าตัดแล้วก็ทั้งให้ยานะครับเรามีนโยบายว่าเราอยากดูแลให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการบริการได้ดังนั้นค่าใช้จ่ายต่างๆที่ที่มารักษากับโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะครับก็จะ ย่อมเยาวกว่าโรงพยาบาลชั้นนำที่อยู่ในใจกลางกรุงเทพนะครับ เนื่องจากแพทย์ของเราทุกท่านก็เข้าใจในปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจตอนนี้นะครับแพทย์ก็จะใช้นโยบายว่าอยากดูแลผู้ป่วยเพราะฉะนั้นเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเราก็สามารถคุยกันได้ขณะเดียวกันเรื่องของโปรแกรม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนจ่ายต่างๆเราก็มีการประสานมือร่วมมือกับบัตรเครดิตต่างๆซึ่งสามารถจะสอบถามได้กับเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ
อืมนะฮะ
ขอขอบพระคุณนะคะ นายแพทย์นิพนธ์ธีรโมกค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์นะคะแล้วก็รวมถึงน้าต่อยเซมเบ้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ นั่นนะฮะและสโลแกนของเขาก็คือมากกว่าความเชี่ยวชาญสู่มาตรฐานระดับสากลนั่นเองนะครับโปรโมชั่นดีๆตอนนี้มีและไปสอบถามกันได้นะครับเพราะว่าการเกิดโรคเกี่ยวกับประสาทเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับประสาทของมนุษย์เราเท่าที่เรียนมานะครับขออนุญาตถ้าผิดเนี่ยเดี๋ยวให้คุณหมอมาตี
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> ก็คือมี ซี เอ็น เอส ก็คือกับ ซี เอ็น เอส กับ เอ เอ็น เอส ซี เอ็น เอส ก็คือ Central Nervous System Nerve นะฮะ แล้วก็ เอ เอ็น เอส คือประสาทอัตโนมัติ ซึ่งซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับอยู่ด้านหลังของเรานะฮะ
อืม
แล้วศูนย์รวมประสาทมันอยู่สองที่ตรงไหนบ้าง
ค่ะ ไม่ไม่รู้ <laughs> ค่ะ
คอคุณคอคอ แล้วก็นี่นะฮะ ตรงข้างหลังนี่นะฮะ
กระดูกสันหลังใช่ไหมอ๋อ
ถูกต้องนะครับ
ถ้าอย่างนั้นใครมีคำถามอะไรนะคะ ไปปรึกษาคุณหมอได้เลยค่ะ ที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ค่ะอ่ะแต่นอกจากนี้นะคะ
ครับผมนะฮะ
เรื่องของสุขภาพวันนี้ก็ยังมีครบถ้วนเต็มที่อยู่ เรื่องของระบบกระดูกระบบประสาทและกระดูกสันหลังผ่านไปแล้วนะคะแต่ยังมีเรื่องของลำไส้ใหญ่
อืม ครับ
อันนี้เราก็ต้องสนใจหน่อยนะ
อืม
เพราะว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยมันมีปัญหามาก
จริงๆลำไส้มันมีสองอันคือใหญ่กับเล็ก
ค่ะ อือหือ
เขาบอกว่าใหญ่เนี่ยคือมันถ้าจะขดกันทั้งทั้งท้องเนี่ยนะฮะประมาณเก้าเมตรได้มั้งเล็กประมาณหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งเมตรกว่าแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบพาของเสียเข้าไป
อือหือ นั่นน่ะสินะคะ
ด้วยนะ
แล้วก็มีหลายคนค่ะ ที่จากมีปัญหาเรื่องของแผลในลำไส้อาจจะเกิดนะคะ
อืม
แล้วก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ อาจจะกลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปรู้กันถึงสาเหตุค่ะ
ครับ
รวมถึงวิธีถ้าสมมติว่าเราเป็นแล้วจะแก้ไขได้อย่างไรนะคะ
อืม
วันนี้มีคำตอบให้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็รวมถึงใครที่กังวลเรื่องของความงาม
ครับ
มีสุขภาพภายใน สุขภาพภายนอกก็นำมาฝากกันเรื่องความสวยความงามนี่ขาดไม่ได้จริงๆ
โอ้โห ยังไงอ่ะ
อืมถ้าสมมติว่าคุณมีปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำมีไหมกูดี้มีไหม
ครับอืม ไม่มีครับ
เออของน้องได้มีนิดหน่อยนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เขามีนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาค่ะ ที่จะช่วยตอบโจทย์ได้ ใครที่มีปัญหาพวกนี้แหละ
อืม
จะทำให้หายไปเลย
ฮะ
เขาบอกแบบนั้นนะคะเดี๋ยวไปรู้กันว่านวัตกรรมอะไร
อยากรู้ อืม
นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในรายการที่นี่เมืองไทยในวันนี้ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเราพักกันก่อนดีไหม
พักเถอะครับ
เนาะ
ช่วงหน้าเจอกันครับ
<laughs> เดี๋ยวช่วงนี้กลับมาค่ะ
ใจให้จดจำที่นี่เมืองไทย